แม่สาว
แม่หมาแม่หมาแม่หมามือใหม่
ยังอยู่ในรถสวัสดีค่ะ
น้องบูมคนดังของโซเชียลอ่ะ
ตื่นมาก็งงเลย
ตื่นมาก็งง
ตื่นมาก็งง
พี่บูมแป๊บนึงนะ เด็กที่เดอะไวท์เขาบอกแกหล่อมากเขาบอกแกทักว่าแม่หนูเองกูอัพเป็นสาวลูก
จริงเหรอแม่
สาวสวย
พี่เก๋คิ้วโก่งขนาดนี้
เอาผู้ชายในคิวโก เอามามามา เขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไรตอนนี้หมูท้า
หมูทะ
เฮ้ยดูดิตื่นเช้ามาเช็ดเช็ดอือเช็ดฉี่หมา มาไม่ทำอะไรเลยลูกหมูท้า โอ้ยลูก
หมูทะ
หมูท้า ไฟนาลีลูก
ไอ้ทำไมซึม
เฟอร์รี่
มีบุญมากเลยอ่ะหมูหมูท้า ลูกจ๋าทำไมหนูมีบุญเงี้ยลูก หมูท้า
ไม่ดื้อเลย
นิสัยดีมากหนูปิดประตูห้องเองได้เนี่ยเหรอลูก
อ่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โอ้โอ้ลูกโอ้ตายแล้ว ไม่ไม่เอาไม่กลับไปที่ถนนแล้วลูกถนนไม่ใช่ของหนูแล้วลูกถนนเป็นที่เก่าแล้วลูกหนูมีบ้านใหม่แล้วนะ
แต่รักกันต้องทำยังไงคะต้องรักกันต้องทำยังไงคะทำงานรักกันต้องทำยังไงเวลาเจอกล้องอะค่ะ ต้องทำยังไง
โอ้
โอ้ จบแล้วปั้นดารามาก่อน กระแดะมากลูกทำไมรู้อยู่อย่างเงี้ยอุ้ยเนื้อตัวสะอาดสะอาดมาก อาบน้ำเอง
พยายาม นะคะ
โอ้
เขาเข้าบ้านเลย
เขาเคยที่เปล่าเขาเคยแบบ ระหว่างได้เลย
สองปีแล้วอ่ะ
หรอ
สองปีที่อยู่ข้างถนนแม่เพราะว่าอีกสองตัวนั้นก็คือแบบเขาอยู่
หรอมีคนอยู่อยู่กินได้ใช่ไหม
เขาอยู่ของเขา เขาเปิดประตูแล้วก็อีกสองตัวเข้าบ้านเลยแค่เปิดประตูแล้วอยู่ในบ้านเลย
หนูคะหนูคะเก่งมากลูกหนูทำเงินให้แม่เยอะๆนะลูกนะแม่ได้ทำบุญเยอะๆคือนอกจากบูมจะทำบุญกับสุนัขแล้วนะคะ
ใช่
บูมเนี่ยมีความคิดที่น่ารักมากเขาจะทำบุญให้กับสัตว์ยากไร้นะในของวัยสิบแล้วเราทำเนี่ยจะมีโปรเจกต์
ใช่แล้ว
นะคะซึ่ง
ใช่
คิดเร็วมากที่คือเมาเสร็จเกิดขึ้นภายในสามวันหมูท้าจะเป็นเสื้อของหนูเองลูกทำไมหนูเมินแม่ขนาดนี้ที่มันรักแต่บูมมากจริง
ยังไงแบบ
เราจะมีเสื้อให้ดูหมูท้าเชิดอ่ะหมูท้าเป็นเซเลบแล้วลูก
ในหมูท้าทำงาน
ลูกมีบุญมากนะลูกนะ
เชื่อ
อยากให้คนไทยใจดีเปิดใจแบบน้องบูมนะคะไม่ต้องรอเมาก็ได้ค่ะเอามารับอุปการะแบบมีสติก็ได้นะคะพี่ก็ยินดี
ได้แม่
นะลูกนะ ขอจุ๊บหนูหน่อยนะลูกหมูท้าหน่อย
มันไม่เลียพี่เก๋เลยอ่ะ
ไม่ชอบเลย เมื่อกี้เขารักบูมมากอะรักลูกนะลูก
อืม
นะลูกนะมีบุญละ
ยังไงคะ
โอ้ยทำดีมาก
ยังไงคะเราอ่ะ
ดูดิ ดูดิโอ้โอ้โอ้ โอ้ยลูก รักแต่แม่จริงๆรักแต่บูมเออเออ
เอ็นดูนางแม่ นั่นแหละก็เดี๋ยวหนูจะ
ดีนะเออเออเออ
ต้องบอกก่อนว่าหนูจะร่วมกับแม่เลยทุกคนเลย
โอ้ทำบุญโอ้
ใช่ ครับแม่เป็นพลาดแล้ว เข้ามาอยู่ในวงการนี้แหละ
ตัวอย่างชั้นดีมากขอบคุณมาก
เข้ามาอยู่ในวงการนี้แล้ว
เออทาสหมานะลูกเออเข้าแล้วออกไม่ได้แล้วลูกหมดสิทธิ์เอออย่างคนนี้อย่าไปเมาที่ไหนเดี๋ยวเก็บมาเยอะนะเดี๋ยวไปเมาที่แบบโรงฆ่าสัตว์เอาวัวเอาควายกลับบ้านไม่ได้นะ
ออกยากคาดมา จริงเหรอแม่ โอ้
เออไปลูกไปเดี๋ยวเร็วๆนี้เจอกันนะลูกนะเร็วๆนี้เจอกันเดี๋ยวเสื้อเสร็จแล้วมาถ่ายรูปด้วยกันโอเค
ได้เลย
เดี๋ยวมาใส่ถ่ายรูปกันเดี๋ยวได้โบวี่มาด้วยเออเดี๋ยวไปเกณฑ์เพื่อนๆดารา
ใช่ มีหลายคนเยอะมากไม่อยากจะเชื่อ
ที่เห็นดาราคอมเมนต์กันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไล่ดีเอ็มของเราแล้วมาใส่ให้เราเออเงินตรงนี้เราจะทำบุญทั้งหมดเลย
เยอะมาก ใช่แม่
นะ
อยู่ดีก็มีโปรเจกต์มาเลยหนูบอกว่า
เออ
พอเสร็จปุ๊บพอหนูพอหนูแบบมีแบบคน inbox มาเยอะมากหนูว่าแม่คุณโบคะเอาเบอร์พี่เก๋ให้หนูหน่อยตอนนี้ไม่ไหวแล้ว
มีคนสั่งพันตัวแล้วไม่ทันทำผลิตเลยนะ
ใช่คือคือต้องบอกก่อนแม่ว่าหนูอ่ะไม่ได้ใช้หมาหากินนะคะบูมดูแลนักแสดงมาหกเจ็ดปีแล้วนะคะบูมอยู่ในวงการบันเทิงมาเจ็ดปีแล้วนะคะทุกคน
ไม่ได้เอาหมาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่ได้เอาหมามาหากิน
นี่คือเอาหมามาทำบุญเลยอ่ะ
ใช่อยาก
ขอบคุณนะ
อยากจะให้น้องแบบเพื่อนงานเพื่อนหนักเพื่อนนางแม่
ขอบคุณ เออ ช่วยบุญนะชอบ
ไม่รู้กี่ชีวิต
เมื่อเช้าดูคลิปที่อาหารแล้วไปเอาไปไปหลบหลบอ่ะเห็นแล้วขนลุกเลยอ่ะ
เออ หนูหนูไม่เคยเห็นไงหนูก็เลยถามพี่คนนึงว่า
เออเห็นแล้วได้ยินเสียงหมาจรนะคะเวลาเขากินอาหารคุณเขากินไม่อิ่มหรือเขากินเขาไม่หิวหรือยังไม่นั่นเขาอมไปเสร็จเขาจะไปฆ่าแล้วไปคุกแบบเอากบกบซ่อนไว้อะดูดิ
ว่าคืออะไร
หนูไม่ต้องมีชีวิตแบบนั้นแล้วนะลูกหนูมีแม่แล้วนะ
หนูก็เลยบอกว่าบุฟเฟ่ลูกกินเลย
เออแล้วดูดิ
หนูเลิกบุฟเฟ่
หมามันรักแต่นายจริงๆเห็นป่ะ
ใหม่บอกว่าวันนั้นอ่ะ ต้องให้เจ้าหมูท้าเยอะมาก
เออ
<laughs> ถึงตาม
ดูดิมันรักแต่ภูมิจริงๆเห็นป่ะหมามันรักแล้วรักเลยใครอยากมีความรักแท้แบบนี้มีเลี้ยงหมานะคะไม่ต้องซองแบบผู้ชายด้วยนะคะติดตามได้นะคะรับแบบนี้อุปการะติดต่อมาที่ The White Foundation นะมีหมา